ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.John94 และนี่คือ PUBG Mobile ครับผม ก็หายหน้าหายตาไปจากเกม PUBG นานพอสมควรนะฮะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าไม่ได้ไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้ถือปืน เอ็ม สิบหก อย่างนี้มานานแล้วนะครับหายไปนานนะเล่น Apex อยู่นะวันนี้ก็กลับมากับ PUBG นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน mobile นะเพราะว่าเห็นว่ามีอีเวนต์โหมดใหม่นะครับเป็นนี่ไงผม Zombie Survivor Till Dawn นะเป็นการร่วมมือระหว่าง PUBG Mobile นะแล้วก็เกม Resident Evil สอง นะครับที่เพิ่งออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับกลายเป็นโหมดอีเวนต์ขึ้นมาฮะก็เอาซอมบี้จากในเกมมาใส่ในเกม PUBG Mobile ให้เรายิงกันแบบมันมือนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมไปลุยนะครับผมแต่ขั้นแรกเนี่ยต้องมาตั้งค่าภาษาเดี๋ยวนะมาตั้งค่าภาษาได้ปะวะอ่าตั้งค่าภาษาก่อนนะครับไปครับโอ้ my god มีคนชวนนะฮะ แต่ว่าไม่แน่ใช่คนไทยนะครับก็ลุยเลยแล้วกันฮะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คือผมคงคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะถ้าหากว่าจะให้ผมไปร่วมรบกับพวกเขา มันมีโหมดคนไทยปะเนี่ยจับคู่ทางภาษานี่ไงผมเห็นเนี่ยนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเล่นกับคนไทยน่าจะดีกว่านะครับไทยเลือกภาษาที่สองเอาอังกฤษก็ได้อะ จับคู่อัตโนมัติใช่ครับ ไปฮะเดี๋ยวไปดูนะว่าเจอคนไทยเปล่าครับ บอกครับ
ฮัลโหลครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้รูปธงชาติไทยนี้มันทำไงถึงได้อะ
อ๋อก็เข้าไปเปลี่ยนแล้วครับผมกดเข้าโปรไฟล์ตัวเองนะครับแล้วก็กดเลือกธงชาติเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวลองดู
โอ้โหทำไมเสียงเหมือนเกมเมอร์เลยอ่ะ
จริงเหรอ
เสียงเหมือนใครสักคนหนึ่งอ่ะ
ใช่คิดเหมือนกันว่าเหมือนพี่ทำยู
เออ
ยูทูบช่องอะไรวะ
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
ใช่แล้ว
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เฮ้ย
ว่าเปล่า
ใช่แล้ว
พี่เอก
จำได้ละ
พี่เอกหรือเปล่าวะ
ยูทูบพี่ไม่ตก
พี่เอกหรือเปล่าวะ
เอกไหน
ๆแบบแบบเหมือนอ่ะแบบเหมือนจริง
ไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่เอก
เอก เอกเอกบ้านนา
ๆใช่อ่ะ
พี่ช่องอะไรนั่นแหละผมจำไม่ได้แต่แต่คนเนี้ยผมจำได้
เอกบ้านนา ใช่เหรอ
<laughs> ลงไหนล้งไหน
โอ
ใช
ลงไหน
ตรงไหน่อ่าจัดไปครับนี่ก็ลงไหนก็ได้ครับ
รถฮอก รถฮอกรถฮอก
จริงๆอ่ะพี่เหมือน เหมือนคนเล่นยูทูบเป็น
เหมือนอีกแก
แต่ผมจำชื่อไม่ได้
เว้ย เว้ย
โอ้คิดมากเราอะ
มันเหมือนจริงๆนะพี่
โอ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ย
พี่พี่ต้องเป็น พี่ต้องเป็นเกมเมอร์
เกมเมอร์อะไร
คนหนึ่งแล้ว
โอ้โหนี่ยังไม่สายสงสัยกันนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
แต่ไม่พี่ดีมาก
ซื้อซื้อไปด่าคนในเกม จะได้ชัดๆ
โอ้มันเหมือนจริงๆนะ
บา
พี่
หารถเลย Zombie ไม่ต้องฟาร์มยิงคนพอ
เออเนี่ยผมว่าไปตรงบอสอ่ะน่าจะเจอนะ
พี่ บอสเกิด เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนู่นนู่น
ไปไปไปบอสไปบอสไปหาบอสไป
เออแต่เราต้องมีรถอ่ะ เออมี มีรถมีรถมีรถในโรงรถ
ไปดิยิงคนกันดิ
กระสุนหมดแล้ว
อ้าว
โอ้โหไม่
ยังไม่เจอคนเลยฮัลโหล
ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปแล้ว
อ้าวงั้นรอเพื่อนก่อน ตามก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
พี่ไปตีหลีไหม
ฮะ
ไปตีหลีด้วยผมไหม
ไปตีลี
ช่วยป้าตีแป้ง
กะหรี่ปั๊บขนมอ่ะนะ
อ่ะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
พี่อย่าคิดไปเอง
กูละเชื่อเลย เฮ้ยซอมบี้วับ เออเราอยู่ในในบ้านดีไหมคืนนี้
ในบ้านก็ขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้อ่ะที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
งั้น งั้นเราขับรถไปเรื่อยๆดีไหมแบบจนกว่าจะหมดคืนอะไรเงี้ย
stage แรกฟาร์มได้ซอมบี้มันไม่ค่อยโหดมาก
เหรอ
เปล่า
เอาเหรอ
stage แรกอะยืนวัดก็ยังได้เลย วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็รอด
จริงอ่ะ เย็ดแค่ มืดแล้ววะเฮ้ย
ไม่เห็นไง
มาแล้วซอมบี้ อุ้ยมันโดนอะไรสักอย่าง
โอ้ยดอก
โอ้ปืนอย่างเบา ปืนผมเบามากว่ะอุ้ยใคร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 ล้มวะน่ะ เอาเบอร์สามอะไรวะน่ะ เอา เอา
ดึงเพื่อนเนี่ย
โอ้โหนึกว่าจะเจ๋งกว่านี้ไอ้หนุ่ม โอ้โห
ดึงได้ไหมเดี๋ยวผมกันให้
เอ่อ น่าได้อยู่ ว่าแต่เขาอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เงียบตั้งแต่เมื่อกี้สงสัยแม่ตามกลับบ้านมั้งเนี่ย นั่นไงจริงด้วยไม่อยู่ แม่ตามกลับบ้านแล้วครับ
ไม่เรียกไปซื้อน้ำปลา
<laughs> ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยกระสุนหมดอ่ะ
ช่วยยิงหน่อย
ไม่บอกไม่บอกนะ
เอาเอาเอามันลุกมันลุกไปไหนแล้ววะน่ะ
เดี๋ยวเรา
มาแล้วพี่มาแล้วมา
โอ้โห
เมื่อกี้คอมค้างพี่โทษ
แม่ตามเหรอ
ใช่เหรอนึกว่าแม่มาตาม โอ้โหแม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาป่ะ
คอมค้างพี่คอมค้าง
จริงเหรอ
ผมคนเดียวก็พอน่ะกลางถนนน่ะ easy
เฮ้ยน้องเครื่องค้างเหรอเมื่อกี้
ไปซื้อแป้งกะหรี่ให้แม่อยู่
เมื่อกี้น้องเครื่องค้างเหรอ
อ่า
โอเค
เล่นยังไงดาวเนี่ยผมยังไม่ดาวเลยกลางถนนเนี่ย
เดี๋ยวยูทูบเบอร์อ่ะ
โอ้โหดาวอีกแล้ว
คนเดียวน่ะ โอ้โห
แป๊บหนึ่ง
พูดหน่อยเถอะ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อน
โอเค
โอ้โห
มาแล้ว
เล่นกันยังไงดาว
พี่กำลังชุบพี่กำลังโอ้โอ้โอ้
พี่ปล่อยให้ซอมบี้มันตีไปก่อนซอมบี้มันตีเบา
โอ้ตีเบาอะไรจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วยหน่อยอ้าแตก โอ้โห
เนื้อท้อง
น่าเศร้าใจ
ผมผมรู้ว่าพี่เป็นใครนะ
<laughs>
เออแม่พี่ไม่ยอมบอกอ่ะพี่เป็นใคร
เอง พี่ไม่ได้ทำ YouTube โอ้ขี้สงสัยกันจังเว้ยเด็กพวกนี้
พี่ตั้งชื่อคลิปว่าเด็กตีหลีนะ
เฮ้ย เด็กตีหลีไอสัตว์
ตีเลย
มึงอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
<laughs>
กูละเชื่อเลย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง
ตายแล้วหนึ่ง
มันยิงใครไม่รู้
นี่กูว่าแล้ว
โอ้ my god
โล
พี่
ครับ
ยังไม่ว่างยังไม่ว่าง
พี่ ผมรู้สึกว่าผมเจอช่องที่เสียงคล้ายพี่เหี้ยๆละ
ช่องช่องไหนอะ
คลิปล่าสุดที่มันมีคนชื่อชื่อชะม้อยอ่ะ
<laughs> มันเหมือนตรงไหนวะ
ชะมอยเอ้ยใช่ชะมอยคอยตามมาเลย
ไม่รู้จักเลย
เออเหมือนเหมือนนะ
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ลงคลิปอะตอน
คนละเรื่องแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ลงคลิปอะตอนเย็น
ไม่ได้ลง
รอดูตอนเย็นอะ
โห
พี่ชื่ออะไร
เนี่ยตามชื่อเนี่ยหมายเลขสองเนี่ยโอ้โหรถ ล้อแตกด้วย
แล้วใครมายิงล้อรถวะเนี่ย
ไม่รู้น้ำมัน
ตั้งมัน
น้ำมันเรากำลังจะหมด
เติมให้แป๊บนึง
ข้างหน้าข้างหน้ามีรถ
โอเค
ข้างหน้ามีรถเปลี่ยนข้างหน้ามีรถเปลี่ยน
สวย โอเคไอ้โดดลงรถนี่ตายปะ
โอ้โหแม่งหมอกไอ้เหี้ย
ตาย
ตายถ้าเกิดมาถ้าเกิดมาแรงอะนะ
อ๋อโอเค
ไปไหนดีวะเนี่ย
อ่าไปไหนก็ได้ครับ
ไปหาก้อนหิน
เออ
หาก้อนหินก้อนแล้วก็ขึ้นข้างบนน่ะ
นี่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 
โอ้แล้วรถแต่ละคันนี่น้ำมันมันให้มาน้อยน้อยนะอุ้ย
ใช่ใช่หมดนี้ให้น้ำมันน้อย
แสดงว่าแบบห้ามขับรถแบบว่าไกลๆเลยดีกว่า
พี่พี่บอกมาเหอะว่าพี่เป็นใครบอกชื่อมาหน่อยก็ได้
เฮ้ยไม่บอกโอ้ยจะเล่นเกม
stage สองก็โหด
โอเค
รู้แค่นี้แหละ stage สองโหดมาก
โอ้โหมายืนหน้าบ้านช่วยผมมั่งก็ได้นะ
เอ้ย งั้นงั้นเราจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันปะเนี่ย
พี่เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก็ได้นะ
stage สองอ่ะ stage สองมันวิ่งไวซอมบี้อ่ะ
อ๋อ โอเค มันมี Licker ด้วยโอเค Licker ตาย
ใช่มี Licker ด้วย
สติ๊กเกอร์เยอะ
ใช่แล้วมันโหดมาก แต่เราอยู่บนนี้น่าจะได้อยู่อุ้ยโหแต่เราแต่เราโดนแก๊สด้วยอุ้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 ยมันระเบิด
เฮ้ยบอกอ้วน
เราต้องยิงตัวแก๊สด้วย
พี่พี่ยิงตัวแก๊ส
อยู่อย่าอยู่นิ่ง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 
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผม
พี่ไปอยู่บนบนรถไป
ผมไปอยู่นี้ผมไปอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ เราจะได้คอร์สกันได้
มองไม่เห็นหรอก
Licker อีกแล้ว Licker
ทำไมมันรู้
โอ้เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้ โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออตายตายตาย
อ้าวงง
Licker ตาย
ตายตายตาย
แต่ก็ไม่เท่าไหร่
ผมโดบยามาแล้วได้อยู่
แก๊สอะบอกชื่อมาหน่อย
โอ้นี่ไง
อุ้ยมีบอสด้วยเย็ดเข้
หลอ
บอสอะไรอ่ะ
ไอตัวถือก็
กลวง โอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
้ ตามไปสีทองแล้วตามไปสีทองแล้ว
ตาสีทองคือแปลว่าอะไรวะ
stage สอง
อ๋อ
มันมันมันจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วตีแรงขึ้น
อ๋อ โหดขึ้นนั่นเอง
มีตัวพีชอาจจะโคตรแรง
ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว
ใช่ประมาณนั้นแหละเฮ้ยกูตกตกกูตกกูตก อีกห้าวิอีกห้าวิ
เฮ้ย
เฮ้ย Licker
easy easy
ไอตัวยิงแก๊ส
Licker
ใช่เหรออีกแล้วเหรออุ้ยหมดแล้ว
ไอตัวยิงแก๊สยิงแก๊ส
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เออ เรียบร้อยให้ตายเถอะ
ว่าเติมยาเติมยาเติมยา
คุณ
แป๊บนึงนะ
ผมได้เป๋าสามแล้ว
เสาสาม
อีกกระเป๋าให้ผมไหม
โอเคสวย
ไปไปไปเข้าวงเข้าวง
โอเคไป
มีรถอยู่มีรถอยู่
อุ้ยสวยรถอย่างนี้
จะพาพี่ไปลงอ่างนะ
ลงอ่างอะไรวะรู้จักอ่างด้วยเหรอ
อ่างจักชี่
ตายคุณสิ
โอ
จักร้ชี่
ไอ้ตายเด้อมีเห็นคนไหมน่ะเห็นคนไหมน่ะ
เจ็ดสี่เลยสัตว์
แตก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 
แตกใน
แตกในอะไรล่ะโอ้โหไอ้สัตว์ คนละเชื่อเลย
เราต้องไปเอาคน
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยไปยิงรถ
จอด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 
อยู่เนี่ยแหละ
ไปยิงรถมันไปยิงรถมันไปยิงรถมัน
จอดจอด
พี่ร่างกายอยากปะทะเข้าไปเลย
ปะทะอะไรล่ะขอยิงระยะไกลก็พอ
ในหมู่บ้านมีในหมู่บ้านมี
อ๋อในหมู่บ้านมีเฮ้ยโอ้โหโดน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  ผมโดนว่ะ
ตรงไหนวะ
ยิงพี่ยิงรถให้แตกให้กลายเป็นบังเกอร์เลยเชียว
ในบ้านในบ้านในบ้าน โอ้ยสวย
ดาวหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ยเต็มหัวเลย
อ้าว ฝั่งเราก็ดาวหนึ่ง
ขันมาขันมา
มาหลบหลังรถแล้ว <laughs> ขับรถไปไหน
ขันมา บอกว่ามันคงไม่ชาร์จเราอะ
นี่กี่โมงแล้ววะ
ในเกมไง
อีกสักพัก
พี่พี่บริสุทธิ์
ข้างหลังก็มีอ่ะ
เอออย่าปิด
โอเคโล่งหูขึ้นเยอะ
ไม่ต้องยิงแล้วเข้าวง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 
เออมามามา
ไปยิงรถมันระเบิดได้ปะ
ด่วนๆเลย ด่วนๆเลย
โอ้โห
ไปแล้วครับลาก่อน ตรงไหนเอาเอาตรงอุโมงค์นี้ปะ ได้อยู่นะ
เนี่ยมันนอนอยู่อุโมงค์เลย
อุ้ยอุ้ย
ชิบหายแล้ว
ลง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 
ระวังระวังมันอยู่ในรูมันอยู่ในรู
อยู่ในรูอยู่ในรู
เออในรูในรูในรู
มันมีสองทางออกนะ
มันมีมันมีมันมีตัววิ่งมาด้วยมีตัววิ่งมาด้วยตรงหินตรงหิน
น็อกหนึ่งครับปากรู
โอ้
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหดับเบิลยู
ปากสองครับผมจังหวะการกระโดดยิงครับคานเข้าไปในรูก่อนนะ วู้ฮู้
ทางในรู้กันดีกว่าในรู้กันดีกว่าในรู้กันดีกว่า
มาครับผมเข้ามาครับ
เอ ดับเบิลยู ยิงหัวเมื่อกี้เลย
โอเครอแป๊บครับเหมือนมีคนยิงเราตอนอยู่บนรถด้วยระวังด้วยนะ
มีตัวบนเขาด้วย
โอเคเยอะจังวะ
เฮ้ยไอ้วงบีบ
เฮ้ยมันกำลังมันกำลังจะ
ไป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  วงแรงวงแรง ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้โห โอ้โห
วงแรง
โอ้โหผมตายวงผมตายวงแน่นอนขับไปเลยขับไปเลย
วงแรง วงขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นแล้วไปเลยขึ้นแล้วไปเลย
ขึ้นมา
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
อีกนิดเดียว
แม่เย็ด อ้าแตก โอ้ my god ความหวังอยู่ที่นายแล้ว
มีมียาแล้ว
ไม่มียาเหรอ
มีมียาแล้วด้วย
หน้าผมตัวหนึ่งอุ๊ยทางขวา
เปิดเอสุดท้ายแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ซ้ายขวาเลยอ่ะ
อ่าตอนนี้อยู่ทางเอ็นอะต้นไม้ขอบวงระวังด้วยเฮ้ยวงบีบแล้วอะ โอ้สองตัวเลยเชี่ยเราโดนลุมโอ้โหสองตัวตัวหนึ่งชุดหญ้าโอ้สวยอีกตัวหนึ่งมันเป็นชุดหญ้ามันหมอบ อ่าแตก เราแพ้ปะเนี่ย
เข้าวงแล้วมันก็วิ่งเข้าวงตรงสโมกอ่ะ
อีกตัวนึงเป็นชุดหญ้า
ยิงยิงตัว
โอ้โห my god ที่สอง
โอ้โห
เฮ้ยชนะอยู่
เขามีที่หลบอ่ะเล่นไม่ได้
เออ ผมไปล้มก่อนด้วยแหละ
เดี๋ยวผมไปแล้วครับ
เจอกันครับขอบคุณมากครับโอ้โหที่สอง แต่ก็ถือว่ามันอยู่เกมนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ PUBG Mobile เนี่ยแผนที่ซอมบี้นะครับ ก็ถือว่ามันพอสมควรนะครับแล้วก็โอ้ยากอยู่เหมือนกันนะหนีผีแล้วไปหนีคนต่อนะครับยิงกับคนต่อนะฮะเป็นอะไรที่มั่วดีแต่ก็สนุกครับผมนะฮะเป็นโหมดที่สนุกเลยทีเดียวสำหรับสาย PUBG Mobile ก็ไม่ควรพลาดนะครับผมไม่ควรพลาดเลยทีเดียวก็ขอบคุณน้องๆที่สุ่มไปเจอเมื่อกี้ด้วยนะครับขอขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกว่าคือใครนะฮะก็ก็ไม่อยากให้รู้นะถ้ารู้เดี๋ยวมันไม่หนุกนะครับผมก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นคลิปอะไรนั้นติดตามเอาไว้นะฮะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันสวัสดีบายครับ